ระหว่างที่จะพาลูกค้าไปไหว้เจ้าที่นะครับให้ลูกค้าถ่ายรูปก่อนแต่ว่าตอนนี้ปัญหาคือเกิดศึกแย่งกุญแจกันแล้ว ตัวเล็กก็คนนู้นก็จะถือกุญแจคนนี้ก็ถือกุญแจเดี๋ยวเราต้องไปเอาอันใหม่มาให้ลูกค้าถือก่อน มีการร้องเกิดขึ้นละ มาครับผม แต่งชุดสวยมากวันนี้ เดี๋ยวห้าดอก ฝั่งขวานะไอ้ฝั่งฝั่งเนี้ยฝั่งฝั่งเนี้ยครับฝั่งขวามือแล้วก็เก้าดอกฝั่งนี้นะฝั่งซ้ายมือครับอ่ะ ขึ้นได้เลยครับผมขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยไม่ต้องถอดครับขึ้นมาเลย พร้อมดอกไม้ช่อใหญ่พร้อมพร้อมพร้อม เดี๋ยวถ่ายรูปหน้ารถกันนะครับมา มามาใครจะถือดอกไม้เอ่ย ให้มีแต่ให้ไม่ น้องพัชพรไม่ถือดอกไม้อ่ะ เออผู้หญิงถือดอกไม้ถึงจะสวยไม่น่าทันละลูกแย่งละ <laughs> ยินดีด้วยนะครับผมมาถ่ายด้วยกันก็ได้ครับมาถ่ายด้วยกันนะเดี๋ยวผมจะได้ส่งรูปให้
เดี๋ยวรถอยู่
โอเค
แม่ถือ ทำไมเยอะ
แยกด้านซ้ายด้านขวานะบางยื่นฝั่งละสามก็ได้ครับเว้นป้ายแดงไว้ โอเค โอ้ย สวยมากเลยได้เลยครับได้เลยครับยิ้มนะครับหนึ่งสองกุญแจเอาหัวแหลมทิ่มลงนะครับ อ๋อโอเคนั่นแหละครับผม นี่อ่าอ่า โอเคอ่ะมองกล้องนะครับหนึ่งสองครับหนึ่งสอง เดี๋ยวใครจะไหว้ที่ตัวรถเอ่ย
ไม่บ้า
มา คือ หอบพลุงพลังเถอะลูก นะ
จะนอนแล้ววะ จะนอนแล้ววะ
ใครจะไหว้ที่ตัวรถอ่าโอเคครับมา
คุณรัก
อันนี้อันนี้ถ่ายรูปเสร็จหรือยังครับ โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอเก็บอุปกรณ์เลยนะครับ ท่านท่านน้องจัน เดี๋ยวกลับมาผมมาท่านเก็บอุปกรณ์ฝั่งนี้หน่อยนะ
อันนี้ใส่หน้ารถนะ
จ้า คนไหว้ยังสาวมาก
ยังขาวอยู่เลย
ครับอธิษฐานนะครับได้ได้เลยอธิษฐานเลยครับผม เดี๋ยวแนะนำการใช้รถให้อีกรอบหนึ่งครับอันนี้อธิษฐานเลยนะครับวันนี้วันดีนะครับรวยรวยเฮงเฮงนะครับเจริญรุ่งเรืองสวยๆนะครับเหมือนคนพาไหว้ก็ว่ากันไปนี่
เอาหอยเลยบอกค่ะ
ดอกไม้ที่เป็นช่อนะครับก็ เอา เอาวางเอาวางตรงนี้ที่เป็นพวงก็แขวน และที่นี่ใครจะเป็นคนขับคันนี้ครับ
น่าจะเป็นครูค่ะ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้แนะนำการใช้ให้เดี๋ยวรูปเอาออกเลยนะครับ
ใช่ไหม หนูก็จะอันนี้ด้วยค่ะ
อ๋อโอเคได้เดี๋ยวดูพร้อมๆกันเนาะครับครับ
ค่ะ
ครับผมนี่
เอาดูด้วยกันค่ะ
นั่งได้เลยครับกุญแจไม่ใช่กุญแจอันนี้จะเป็นคู่มือการใช้นะครับคู่มือการใช้แล้วก็จะสมุดรับประกันอยู่ในนี้อย่าลืมนะครับรถเป็นรถใหม่นะครับการเข้าเช็คระยะก็คือทุกหกเดือนหรือว่า หนึ่งหมื่น กิโล นะครับไม่ลืมนะอันนี้สมุดรับประกันเอาไว้นะครับ แล้วก็ตัวกระจกไฟฟ้าจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ
ค่ะ
สวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้ารุ่นนี้นะครับจะแตกต่างอาจจะแตกต่างจากรุ่นของที่ลูกค้าเคยใช้ก็คือปกติมันจะกดเลือกซ้ายเลือกขวาแต่นี่จะหมุนนะครับ
โอเค
หมุนขวาก็คือเลือกฝั่งขวาแล้วก็กดแบบนี้ นะครับพับกระจกจะเป็นตัวนี้นะ นะครับแล้วก็อันนี้ก็คือปกตินะครับล็อกประตูขึ้นลงกระจกไฟฟ้า ส่วน เวลาเติมน้ำมันนะครับ เราไม่ต้องเปิดฝาถังแล้วแค่ปลดล็อกประตูนะครับก็เขาจะจิ้มตรงฝาถังมันก็จะเด้งออกเลยนะครับแค่นั้นแหละน้ำมันนะครับเติมได้ตั้งแต่ดีเซลนะครับตั้งแต่ บี ศูนย์ ถึง บี ยี่สิบ เติมได้หมดเลย ครับแล้ว
บีเจ็ด
เติมได้ครับ
จะเติมได้โอ้ย
ได้ <laughs> ได้หมดเลยได้หมดเลยครับแล้วก็ทีนี้เนาะตัวเบาะฝั่งของผู้ขับขี่จะปรับไฟฟ้านะ นี่ครับเลื่อนเข้าเลื่อนออก เอาขึ้นเอาลงนะครับปรับเอนถอยหลังปรับเอนเดินหน้าก็จะอยู่ฝั่งนี้ นะครับแล้วก็เวลาเปิดแอร์อย่าลืมนะครับเปิดให้คนข้างหลังด้วยถ้ามีคนข้างหลังเนาะก็จะมีคำว่า rear คันนี้ครับนี่
ค่ะ
นี่ กดเข้าไปนะครับก็ด้านหลังแอร์ก็จะทำงานไม่งั้นแอร์ก็จะไม่ทำงานให้นะครับแล้วก็ตัวนี้เขาจะมี Cruise Control เวลาที่ต้องการใช้ก็คือ Cruise Control ก็คือมันเป็นตัวล็อกความเร็วเวลาที่เราเดินทางไกลๆทางมันโล่งๆเราขี้เกียจเหยียบคันเร่งอยู่ตลอดเวลานะครับเราก็ใช้ตัวนี้มันจะล็อกความเร็วไว้ให้นะครับก็คืออย่างเช่นว่าเราต้องการล็อกไว้ที่เก้าสิบกดใช้งานเขาก็จะล็อกไว้ที่เก้าสิบตลอดโดยสามารถเพิ่มความเร็วลดความเร็วได้จากพวงมาลัย วิธีการใช้ คล้ายๆกับนาฬิกาตัวนี้ ครับ กดหนึ่งครั้ง ปึ๊บ หลังจากนั้นนะครับจะเอาความเร็วเท่าไหร่ เก้าสิบ พอเก้าสิบปุ๊บใช่ไหมครับมันจะมีคำว่าเซตด้านล่าง กดเซตหนึ่งครั้ง แล้วก็เขาจะล็อกไว้ที่เก้าสิบ แต่ถ้าต้องการเพิ่มความเร็วลดความเร็วทำยังไงเพิ่มความเร็วแล้วก็อย่างนี้ก็ได้ นะครับถ้าเรากดหนึ่งครั้งหนึ่งกิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ถ้ากดค้างนะครับความเร็วจะขึ้นเป็นห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบอย่างเงี้ยครับจะขึ้นครั้งละห้า นะครับหรือถ้าต้องการไปเก้าสิบแล้วทีเนี้ย เราต้องการแซงรถข้างหน้าก็แซงได้เลยนะครับแล้วก็ยกคันเร่งออกเขาจะกลับมาความเร็วเดิม ไม่อยากใช้นะครับก็กด cancel หรือยกเลิกปิดไปเลย นะครับพวกเปิดไฟตัวนี้เนาะไฟดีไฟหน้าไฟตัดหมอกนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับส่วน น้ำฉีดกระจกก็จะเป็นฝั่งนี้นะครับถ้าต้องการฉีดก็ดันเข้าหาตัวพวงมาลัยแบบนี้นะครับเวลาที่ล้างรถจะยกก้านปัดน้ำฝนขึ้นนะครับ อย่าไปยกแบบนี้เลย อย่าไปดึงนี้เลยมันจะติดฝากระโปรงวิธีการที่ถูกต้องก็คือ สมมุติว่าเรากำลังขับรถมาอยู่ใช่ไหมถึงที่จอดแล้วอ่ะโอเค กดดับเครื่องกดดับเครื่องก็จะเป็นตัวนี้ครับสวิตช์ตัวนี้
หยังขอ
ใช่ครับพอกดดับเครื่องปุ๊บใช่ไหมครับ ก็ดันตัวเนี้ย เข้าหาพวงมาลัยประมาณสักสองวิ
ทีทีรถหกล้อมา
ตัวก้านปัดน้ำฝนเขาจะวิ่งขึ้นมาข้างบนนะถึงยกได้ ครับ นั่นแหละวิธีการยกเนาะแล้วก็เหลือตัวไหนอีกตัวเกียร์เกียร์ออโต้เคยขับไหมครับ เนาะเดี๋ยวผมตรวจให้อีกนิดหนึ่งเนาะ โอ้ยได้ยินเสียงสองคนนี่แหละ เมื่อกี้ก็ทะเลาะกันเรื่องกุญแจอันนี้ทะเลาะกันเรื่องอะไรอีกนี่
มือเปื้อนสกปรก
โอ้ย
เอาขยับมาให้แก
ทรงทรงผมเท่จังเลยซื้อต่อได้ไหมทรงผมเนี่ย แล้วก็ตัวเกียร์ใช่ไหมครับตัวเกียร์เนี่ย ปกติแล้วนะครับปกติแล้วเกียร์ออโต้ก็จะเหมือนเหมือนกันทุกรุ่นทุกยี่ห้อนั่นแหละครับ P จอด R ถอยหลัง N เกียร์ว่าง D เดินหน้านะครับอันนี้ถ้าสมมุติว่าจะเดินหน้าก็ลูดมาเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บจนถึง
ค่ะ
D ใช่ไหมครับ ก็เดินหน้าอย่างเดียวทีนี้ถ้าสมมติว่าลูกค้าปัดไปฝั่งขวาเนี่ยเห็นไหมมันจะมีเครื่องหมายบวกลบ
อ๋อ
มันจะเป็นโหมดเกียร์ธรรมดานะครับถ้าปัดไปอย่างนั้นเป็นโหมดเกียร์ธรรมดาคือ มันจะเป็นตัวเลขเลขหนึ่งเลขสองทันทีนะครับจะไม่เปลี่ยนเกียร์ให้เหยียบคันเร่งขนาดไหนมันก็ไม่เปลี่ยนให้เพราะฉะนั้นเอ้ยถ้าเหยียบแล้วมันเหยียบไม่ออกอะไรเงี้ยดูด้วยเผื่อลูกค้าเลื่อนเกียร์มาสุดปุ๊บแล้วปัดไปขวาอะไรเงี้ย ข้อดีของการมีระบบตัวนี้ก็คือเวลาลงเขาสังเกตไหมครับพวกลงเขาลงอะไรเงี้ยเวลาเราไม่อยากใช้เบรกบ่อยๆก็ใช้เครื่องยนต์ให้ช่วยเบรกได้ครับพูดง่ายคือเป็นเป็นการ change เกียร์นั่นแหละ ครับนี่แล้วก็ตัวนี้
เอ้ยโอมานี่โอมานี่
เบรกมือนะครับมันจะเป็นเบรกมือไฟฟ้าเนาะเวลาที่เราต้องการปลดล็อกเบรกมือนะครับจะเดินทางแล้วนะครับกดลงแบบนี้ นะครับ
อืม แต่ถ้าเราจะจอดเราก็
เอาขึ้น
โอเคค่ะ
ครับ นั่นแหละก็แค่นี้แล้วก็ในส่วนของ ตัวออโต้โฮนะครับตัวที่ถ้าเรากดเนาะถ้ากดแล้วไฟสีเขียวมันขึ้นนะครับ เวลาเราติดไฟแดงอ่ะเราไม่ต้องไปไปขึ้นเบรกมือขึ้นอะไรก็คือเดี๋ยวเขาจะขึ้นเอง
ค่ะ
นะครับแต่ว่าทีเนี้ยมันก็อาจจะจะรำคาญนิดนึงคือต้องแตะคันเร่งหนักนิดนึง นะครับก็คือมันเหมือนเขาเบรกให้แล้วเราก็แตะคันเร่งเพื่อพุ่งตัวออกไปอย่างเงี้ยครับ
แต่ถ้าเราจอดไฟแดงนี้เรา ไป
จอดไฟแดงนะครับจะเป็น D หรือเป็น เอ็น ดี อันนี้ขึ้นอยู่กับลูกค้าเลยถ้าสมมุติว่าไฟแดงใช่ไหมครับเอ้ยมันแค่สิบห้าวิเราไม่เมื่อยขาอยู่แล้วเราก็เหยียบไว้
ค่ะ
เหยียบไว้ก็ได้ดีก็ได้นะครับแต่พอมาดูจอดปุ๊บโอ้
ค่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบวิมันเหยียบไว้นานมันก็จะเมื่อยขาเราก็
ค่ะ
ปัดไป N แล้วก็เอาเบรกมือขึ้น
โอเค จ้ะ
ครับ นั่นแหละ ในส่วนของตัวไหนอีก ตัวนี้เวลาขับรถไปนะครับ บางคนเนาะขับไปทุ่งนาไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะมีพวกหญ้าพวกอะไรขึ้นสูงๆมันจะมาโดนเซ็นเซอร์มันจะร้องปิ๊บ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 อย่างเงี้ยถ้ารำคาญก็ปิด ครับ แล้วก็ แป๊บนึงแป๊บนึง เสียงเสียงหวานมาก แล้วตัวนี้ใช่ไหมครับเนี่ยก็จะเป็น เวลาที่ขับรถไปใช่ไหมครับแล้วติดไฟแดง สังเกตดูไหมพอเหยียบเบรกแป๊บหนึ่งรถมันจะดับ
ค่ะ
เนี่ยถ้ารำคาญก็กดตัวนี้นะครับมันก็จะยกเลิกการทำงานครับมันเป็นตัวเขาเรียกว่าลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เฉยๆนะครับ ตัวไหนอีก แอนี่นี่แอ
ฝั่งนู้นนะครับ
ตัวไหนครับ
ฝั่ง
ฝั่งตัวนี้ตัวนี้จะเป็น เขาเรียกว่าปิดระบบช่วยควบคุมการทรงตัว นะครับตัวนี้แต่ถ้าสมมุติว่า เราปิดใช่ไหมครับอ่าอย่างอย่างเช่นออกตัวอย่างเงี้ยอย่างเช่นออกตัวอย่างเงี้ยครับ อ่าทางมันลื่น ถ้าเราเหยียบเต็มๆเนี่ย ตัวรถอ่ะมันจะตัดกำลังคือไม่ให้ล้อฟรีคือค่อยๆปล่อยออกแต่ว่าถ้าเราไปปิดตัวเนี้ยเจอทางลื่นแล้วเราเหยียบกระแทกไปเลยมันก็จะปล่อยไปทั้งหมดเลยก็คือท้ายกระเป๋า